โอเค วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนแผนภาพต้นใบนะ แผนภาพต้นใบจากโจทย์ตัวอย่างที่ครูให้มาก็คือ โจทย์ข้อมูลหาอัตราการเต้นของชีพจรครั้งต่อนาทีนะคะ ของคนในคลินิกแห่งหนึ่งนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพต้นใบดังต่อไปนี้ ต้นมันมีหก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหม ใบมันมีสอง สี่ แปด หก เก้าอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เราก็เนี่ยวิธีการคิดเลยก็คือ อันนี้จะเป็นหลักอะไรคะ ต้นอาจจะเป็นหลักสิบ ส่วนใบเป็นหลักอะไรคะ หลักหน่วย ดังนั้นน่ะ ตัวเลขที่เกิดขึ้นเลยนะ ที่ที่ครูจะเขียนน่ะ อ่ะ ครูจะแบ่งเป็นสีสีแล้วกัน สีแรกสีม่วงเนาะ หกสิบ มันมีหกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า อ้าว ลืมแบ่งสีขอโทษที ไปแบ่งที่แปดสิบแล้วกัน แปดสิบ แปดสิบเอ็ด เจอไหม แปดสิบเอ็ด โอ้ยเหงื่อออกแป๊บหนึ่งนะลูก ครูเช็ด iPad ก่อน มันเขียนไม่ติดอะ โอเค แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด สองครั้ง แปดสิบแปด แปดสิบแปด สองครั้งเหมือนกัน อ่ะ ต่อไป โอ้ sorry สีแดงไม่เอา อ้าว ขอโทษที เก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด อ่ะ ลูกดูว่ามันมีทั้งหมดกี่จำนวน เห็นบ่ลูก เอาแม่ว่ามันทับอยู่น้ำมูนี่แหละเอลองมาหาเบิงหรือว่าอยู่ในนี่วะ ลองมาเบิงดูนี่ เพื่อมีนี่ อ่ะ ลูกลองมานับดูว่ามันมีกี่จำนวน แล้วก็นับ วิธีการนับเรานับในข้างบนก็ได้นะ หนึ่ง หาเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่ามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว หรือเราจะมานับกับตัวที่เราแปลงไว้ก็ได้ มันก็ ยี่สิบเอ็ด เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเขียนไว้ก่อนเลยว่า n นะ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด สิ่งแรกที่ปรากฏในในในตัวนี้เลยก็คือที่เราเห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ก็คือ ฐานนิยม ฐานนิยมนะ ฐานนิยมลูกเห็นไหมว่ามีเลขตัวไหนซ้ำกัน มันมี แปดสิบเจ็ด ใช่ไหม เนี่ย แปดสิบเจ็ด กับอะไร แปดสิบแปด ที่ซ้ำกันเยอะสุดนะคะ ฉะนั้นฐานนิยมตอบ แปดสิบเจ็ด และ แปดสิบแปด ต่อไปมัธยฐาน มัธยฐานเนี่ย เราก็ได้เหมือนกันมี ยี่สิบเอ็ด ตัวมันแน่นอนเลยว่าตัวที่ สิบเอ็ด หา มันไม่ใช่ถูกถูก หาเดี๋ยวนี้ อ่ะ ลูกก็นับ เดี๋ยวใช้เป็นสีอ่อนๆแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ครูสุกาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เห็นไหมว่ามันปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ แปดสิบเอ็ด เป็นค่ามัธยะ เอ้ย ฐานนิยม เอานิยมฐาน ดูซิครูสุเขียนนี่ สมองเออเลอแหละ ว่าอยู่ มันมาแต่ใส่นิยมฐาน ฐานนิยมนะ เอ้ย มัธยฐานนะลูกนะ เมาแหละ นอนดึกมัธยฐาน มัธยฐานนะคะ มัธยฐานได้ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับเลขอะไร ตำแหน่งที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับ แปดสิบเอ็ด ต่อไปนะคะ หาอะไรนะ พิสัยก่อน พิสัยแล้วก็ค่าเฉลี่ยละกัน ไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องหาเป็นขั้นตอนนะ เรา เราหาอะไรได้ก่อน แล้วก็เขียนไปเลย แล้วเวลาเราไปสอบเหมือนกัน พิสัยนี่จะง่ายมาก ก็คือ x maximum ลบ x minimum มันก็คือค่าสูงสุดใช่ไหม ลบค่าต่ำสุดลูก สูงสุดมันเลขอะไรล่ะ สูงสุดเลขอะไร เก้าสิบเจ็ด ใช่ไหม ต่ำสุดคือ หกสิบสอง พิสัยก็คืออะไรคะ สามสิบห้า ต่อไปนะคะ x bar ค่ะ ก็คือ sigma x หารด้วย n แน่นอน n เราได้แล้วใช่ไหม ก็คือ ยี่สิบเอ็ด sigma x เนี่ย เราก็ต้องเอาจำนวนทั้งหมดเนี่ย มารวมกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามารวมกันเลย ครูจะรอนะคะ อ่ะ หกสิบสอง บวก หกสิบสี่ บวก หกสิบแปด ไปช้าๆเนาะ บวก หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบเอ็ด พูดให้ชินเนาะ บวก เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบห้า บวก เจ็ดสิบเจ็ด บวก เจ็ดสิบเก้า บวกอะไรอีกคะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบแปด แล้วก็เก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ ครูสุบวกได้หนึ่งพันหกร้อยโอ้ sorry ไม่รู้ว่าตรงกับเราหรือเปล่านะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ทีเนี้ยเราเอา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย หารด้วย ยี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ นั่นแหละเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของมัน เนาะ สี่สาม นะคะ ประมาณ แปดสิบจุดสี่สาม จากนั้นเราจะหาคอทายนะ เอ๊ะ คอทายจะหายังไง จำได้ไหมว่าสูตรการหาตำแหน่งนะ ครูสุจะเขียนให้ก็คือเป็น คิว เค เท่ากับ K ส่วนสี่อ๋อ sorry K ส่วนสี่ N บวกหนึ่งนะคะ N เนี่ยเราได้แล้วก็คือ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ดังนั้นน่ะถ้าเราหาคอทายที่หนึ่งนะคะ ลูกก็จะได้แบบนี้ Q หนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ N ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งนะ ก็คือ ยี่สิบสอง ส่วนด้วยสี่นะคะ ลูกตัดทอนได้ ห้าจุดห้า ลูกก็มาดูตำแหน่งที่ห้าใช่ไหม แต่มันเลยอ่ะ มัน ห้าจุดห้า นะแก ทำยังไงอ่ะ โอ้ย มีแหงดิ เราก็มาดู เอ๊ะ ตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดห้า มันอยู่ระหว่างเนี้ย ลูกดู มันอยู่ระหว่าง อ่ะ เดี๋ยวแม่เขียนให้ชัดๆเลยเนาะ อ่ะ ระหว่าง ตอนอละกันตำแหน่ง ตำแหน่งที่ห้า และตำแหน่งที่หก ลูกดูนะ เจ็ดสิบเอ็ด บางคนแบบว่าไม่เข้าใจเนาะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ลูกเห็นไหมว่า เฮ้ย มันห่างอะ จุดห่างของมันแล้วตัวตรงกลางอยู่ที่ตรงไหน แบบ ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องคำนวณเลยนะ ตัวตรงกลางมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้นน่ะเฮ้ย มันเป็น เจ็ดสิบสอง จุดอะไร ห้า นะ เฮ้ยแต่บางคนยังคิดไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจตัวนี้ใช่ไหมเรามาดูวิธีเต็มแล้วกัน เดี๋ยวครูจะโยกหน้าไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ อ่ะ เราก็คือวิธีการเนาะเราก็เขียนอย่างนี้สมมุติว่าเราไม่เข้าใจนะ คอทายที่หนึ่ง อยู่ระหว่างอะไร เจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหม อ่าจะเห็นว่านี่ อันนี้แบบเต็มนะ โอ้ตัวหนังสือครูสุนี่ จะเห็นว่าอะไรคะ ตำแหน่ง เพิ่ม ขึ้น ก็คือตำแหน่งที่ห้าเป็นตำแหน่งที่หกเพิ่มขึ้นกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง จำนวนครั้ง เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบสี่ ก็คือตำแหน่งที่หกคือเจ็ดสิบสี่ตำแหน่งที่ห้าคือเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมเพิ่มขึ้นสามครั้ง ดังนั้นอะไรคะ อันนี้คือวิธีเต็มนะใครอยากใช้วิธีนี้ก็ได้ครูสุไม่ว่า ห้าจุดห้า ใช่ไหม ลบห้าเป็นเท่าไหร่ ตำแหน่งเต็มคือห้าเนาะที่มันเป็นเป็น ห้าจุดห้า ก็คือ ศูนย์จุดห้า ตำแหน่ง ความหมายอ่ะห้าไปถึง ห้าจุดห้า เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ตำแหน่งนั่นแหละไม่มีอะไร ดังนั้น เบิ่งนู้ค่ะยาวขนาด จำนวนครั้ง เพิ่ม ขึ้น ศูนย์จุดห้า หารด้วยหนึ่งคูณด้วยสาม หนึ่งจุดห้า ครั้ง นั่นคือ อ่ะเดี๋ยวครูสุเขียนใหม่ไม่สวย คอทายที่หนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดบวก หนึ่งจุดห้า เป็น เจ็ดสิบสองจุดห้า ครั้ง ยาวไหมอ่ะเราต้องใช้วิธีนี้หมดเลยนะคะแต่ดูวิธีลัดอีกรอบนึงอ่ะมันปรากฏที่เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า มันอยู่ระหว่างนั้นเนาะเรามาดู เราก็เขียนว่าเจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ระหว่างเนี้ยมันมีการเดินทางคือเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามลูกเลขตรงกลางระหว่างสี่ตัวเนี้ยเลขตรงกลางมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันคือเลขอะไรแน่นอนค่ะ ก็คือบวก ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ถ้าบวก ศูนย์จุดห้า มันก็จะเป็น เจ็ดสิบสาม ดังนั้นตรงนี้มันจะตอบเลยก็คือ เจ็ดสิบสองจุดห้า แบบนี้จะง่ายกว่านะคะ เวลาไปสอบแข่งขันเนาะ ต่อไปดูตำแหน่งที่สองค่ะ เดี๋ยวครูใช้คอท้ายที่สองนะ เราก็คำนวณแบบเดิมเลย ก็จะเป็นสองส่วนสี่ ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งนะคะ มันก็คืออะไร <coughs> คืออะไรคะ มันคือเศษหนึ่งส่วนสองตัดเนาะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสอง ตัดตัดมันคือสิบเอ็ด ตำแหน่งที่สิบเอ็ดลูกก็กลับมานับ ตำแหน่งที่สิบเอ็ดเมื่อกี้หกแล้วใช่ไหม เราก็นับต่อ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่ไง ตำแหน่งที่สิบเอ็ด คอสอง เราก็คือไล่เลยว่าแปดสิบเอ็ด แล้วอันนี้ไม่ต้องไปหาตัวกลางนะ อันนี้ตอบได้เลยคือแปดสิบเอ็ด อ๋อ sorry เราจะต้องเขียนตรงนี้ก่อน อ่ะ ค่าของมัน ดังนั้นคือ คิว สอง จะเท่ากับแปดสิบเอ็ด ครั้ง อันนี้ก็คือ คิว สอง คิว หนึ่ง อ่ะ แม่ลืมสรุปให้ คิว หนึ่ง ก็คือ เจ็ดสิบสองจุดห้า ครั้ง ต่อไปเรามาดู คิว สาม คิว สาม ไม่ลองดูก่อน อ่ะ คิว สาม เดี๋ยวเปลี่ยนสีละกัน คิว สาม นะคะ แบบเดิมเลย ก็จะเปลี่ยนเลข สาม สี่ ยี่สิบเอ็ด นี่ อ่ะ มันก็จะคือ สาม ส่วนสี่ คูณ ยี่สิบสอง สี่ <coughs> อ่า ตัดทอนได้เท่าไหร่ สี่ หนึ่ง สี่ เอา เอาสองก่อน สอง สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็จะเป็น สามสิบสาม ส่วนสอง สิบหก สอง สามสิบสอง สิบหก จุดห้า อ่า เราก็มาดูตำแหน่งที่ สิบหกจุดห้า กัน อันนี้คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ใช่ไหม เราก็นับต่อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบหกจุดห้า อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบแปด อันนี้ง่ายมาก สิบหกจุดห้า อ่า สิบหกจุดห้า อยู่ระหว่าง อะไรนะ ลืม เจ็ดสิบเจ็ด เอ้ย แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบแปด ลูก ขอโทษ ค่ากลางของสองตัวนี้คืออะไร ก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า นะแก ก็เป็นอะไรคะ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครั้ง สรุปเลยนะ คอสามคือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครั้ง ใครอยากใช้วิธีตรงก็ใช้ได้ ครูสุไม่หมายเรื่องวิธีตรงนะคะ ทีเนี้ยเราก็มาวาดแผน แผนเขาเรียกอะไรอะ แผนภาพกล่องนะ เรามาวาดแผนภาพกล่อง แผนภาพกล่องเนี่ย เราก็วาดแบบปกติเลย เดี๋ยวครูจะอธิบายแผนภาพกล่องด้วยนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เราให้เป็นหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ แบบนี้น่ารักกว่า ค่าต่ำสุด ต่ำสุดในกราฟเลยคือหกสิบสอง สูงสุดคือเก้าสิบเจ็ด ต่ำสุดคือหกสิบสอง หกสิบสองประมาณนี้ สูงสุดคือเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะ เก้าสิบเจ็ดก็ประมาณนี้ ประมาณเอานะ เจ็ดสิบสองจุดห้าค่ะ คอหนึ่งคือเจ็ดสิบสองจุดห้าเนาะ อ่ะครูสุจะใช้ตัวนี้ เจ็ดสิบสองจุดห้าก็ประมาณนี้ คอหนึ่งคือ เจ็ดสิบสองจุดห้า คอสองคือแปดสิบเอ็ดประมาณนี้ค่ะ ข้อสามคืออะไรคะ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ประมาณนี้ค่ะ มันก็ไม่เป๊ะหรอกเนาะ เราไม่ได้ใช้แบบสเกลทีไง เราวาดแบบ อันนี้เขาเรียกว่าการวาดแบบหยาบนะลูกนะ เราก็เปลี่ยนสีมาวาดก่อน อ้าว ทำไมไม่เปลี่ยนสีให้อ่ะ อ่า โอเคเนาะ เสร็จแล้ว ทีเนี้ย เดี๋ยวครูจะพาวิเคราะห์แล้วกันว่า เฮ้ย แผนภาพแบบเนี้ยมันวิเคราะห์แบบอะไร แบบยังไง อย่างเงี้ย อ่ะ เราก็มาวิเคราะห์เนาะ มันก็จะยาวนิดนึง จากแผนภาพกล่อง ของข้อมูล อัตราการเต้นของชีพจร จำนวนครั้งต่อนาที ว้าย เจ็ดโมงครึ่งแล้วอ่ะ ของคนไข้ครูยังไม่ได้แต่งตัวไปโรงเรียนเลย ในคลินิก จะเห็นว่า อัตราการเต้น เขียนตัวย่อก็ไม่ได้ เดี๋ยวลูกไม่เข้าใจ ของชีพจร ต่ำสุดคืออะไรคะ หกสิบสอง ครั้ง ต่อนาทีใช่ไหม แล้วก็ อัตราการเต้นชีพจร สูงสุดล่ะลูก สูงสุดเนี่ยเราคือวิเคราะห์ให้เขาด้วยนะ เก้าสิบเจ็ด ครั้งต่อวินาต่อนาที อ่า คอหนึ่งค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสองจุดห้า ครั้ง ต่อนาที คอสองค่ะ ลูกคำนวณแล้วลูก แปดสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที หน่วยเยอะมาก ข้อสามคือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครั้งต่อนาทีนะคะ จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าอะไรคะ คอสองเนี่ย มากกว่าคอหนึ่งอยู่เท่าไหร่ แปดสิบเอ็ดลบเจ็ดสิบสองจุดห้านะคะ ก็คือ แปดจุดห้า ครั้ง ต่อนาที คอสาม มากกว่าคอสองไหม เรามาดูกัน คอสามคืออะไรคะ แปดสิบเจ็ดจุดห้า คอสองคือ แปดสิบเอ็ด ลบกันเหลือเท่าไหร่ หกจุดห้า ครั้งต่อนาที จะเห็นได้ว่า คอสองลบคอหนึ่ง มากกว่าคอสามลบคอสองนะคะ ดังนั้น โอ้ยยาวเด้อ ดังนั้น พื้นที่ ของรูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้า โอ้เขียนผ้าผิด ผืนผ้า ทาง ด้าน ซ้าย มากกว่า พื้นที่ ของรูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้า ทาง ด้านขวา เห็นไหมนี่ ลูกสังเกตดีๆว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมทางซ้ายนะคะ จะมากกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมทางขวา อันนี้คือขวานะ ซ้ายจะมากกว่านะคะ แสดงว่ามัน ถ้าถ้าพูดเป็นภาษาเราก็คือมันเบ้ไปทางซ้ายนะ อ่ะ ทีนี้ครูจะสรุปนั่นคือ อ้าวเกิน ต้องไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ อ่ะ นั่นคืออยากมีตัวแบบเราเขียนลงไปแล้วมันสวยเลยอะ อัตราการเต้น ของชีพจรนะคะ ที่ อยู่ ระหว่างอะไรลูก เจ็ดสิบสองจุดห้า ถึง แปดสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที มีการกระจาย อันนี้คือการสรุปนะ สรุปแผนภาพ มากกว่าอะไรคะ อัตรา การ เต้น ของ ชีพจร เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวครูจดให้ก่อน เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ นั่นคืออันนี้คือการสรุปองค์รวมเนาะ อัตราการเต้นของชีพจรที่อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบสองจุดห้า ถึง แปดสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที มีการกระจายมากกว่าอัตราเต้นของชีพจรที่อยู่ระหว่าง แปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครั้งต่อนาที ซึ่งข้อมูลมีลักษณะมีการกระจายที่เบไปทางซ้ายนะคะ เบไปทาง เอ้ย เบไปทางซ้ายก็คือทางซ้ายจะมากกว่าทางขวานะคะ ตรงนี้อ่ะ เลขตรงนี้บางคนบอกว่า เฮ้ย คุณครูคะเอามาจากไหน ตรงนี้คือคอที่ คอสอง คอสามนะนี่ อันนี้คืออะไรคะ คอหนึ่ง คอสอง นะคะ เวลาการเอามาสรุป โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากไปเกินความสามารถของเรานะ คุณครูจะให้เราทบทวนคลิปนี้ แล้วตัวที่ลูกทำเมื่อวานใช่ไหมคะ ก็ไปเพิ่มเติมตรงสรุปนะ แล้วก็ใครที่คำนวณผิดก็ไปแก้ไขนะคะ โอเคเนาะ ไม่มีอะไรจะต้องพูดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็คือจะจบเรื่องแผนภาพต้นใบนะคะ แต่ว่าครูจะหาโจทย์เข้ามาเพิ่มเติมให้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ แบบว่าหรือว่าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจก็ เขาจะเรียกว่ายังไงดีอะ inbox มาถามแล้วกัน ก็ติดต่อสื่อสารกันได้ทางอะไรนะ ไลน์กลุ่มใช่ไหม ไลน์กลุ่มก็ถามได้นะคะ แล้วก็ ใน Messenger ก็ถามได้ แต่ว่า Messenger ครูสุส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ก็ลองทิ้งเข้ามาก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรง หรือว่าถ้าครูมีเวลาว่างมากพอ ครูจะตอบแล้วครูจะอัดวิดีโอให้ทั้งหมดที่อยู่สงสัยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูแล้วกัน แล้วก็ <laughs> อะไรดีล่ะ ไม่รู้สิ ก็อยากให้เราตั้งใจเนาะ มันเป็นคอร์สออนไลน์ ฉะนั้นน่ะ เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ การเรียนมันสำคัญที่สุด ฉะนั้นก็ ให้ให้ทำการเรียนควบคู่ไปกับการงานที่บ้าน ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยแล้วกันนะคะ โอเค บายบายนะคะ เจอกัน